ล้านรอยเชาะร้อยรอยไม้นั้นด้วยรัก หมายใจจักปลูกปั้นสู่ฝั่งฝัน เฝ้าอบรมบ่มเพาะสารพัน สู้บากบั่นสรรสร้างอย่างเต็มใจ เรือเทียบท่าราพายจอดสนิท แจวส่งศิษย์รุ่นสู่รุ่นมาแต่ไหน จากนี้ล้าแรงแล้วไม่รับใคร หวังเพียงให้ศิษย์ของครูจงโชคดี
สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนครู อำเภอภักดีชุมพลทุกท่านนะครับกับผม นายสมนึกผู้เทศ วันนี้จะมา เล่าประวัติและชีวิตในการทำงานของกับผมนะครับ ครับผมมาเป็นครูอยู่ที่อำเภอภักดีชุมพล ที่โรงเรียนบ้านลาดไทรงาม เมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก วันที่ ห้า มกราคม สมัยนั้นนะครับ ที่มาอยู่ที่ภักดีชุมพล จะได้รับการเรียกขานว่าเป็นครูดงนะครับเป็นครูดง ผมเองนี่น่าจะเป็นครูดงรุ่นสุดท้ายแล้วล่ะนะครับเพราะว่า ระยะหลังมานี้นะครับหลังจากนั้นมาก็จะมี ความเจริญนะครับเข้ามาที่ภักดีชุมพลมากแล้ว ที่ โรงเรียนมราชไทรงาม มาเป็นครูครั้งแรกนะครับมี บุคลากรมีครูอยู่ทั้งหมดแปดคนนะครับรวมทั้งกับผมด้วย มาอยู่ที่นี่มีความสุขมากนะครับอยู่ที่ลาดไทรงามครั้งแรกมีความสุขมาก อ อยู่ที่ลาดไทรงามได้ห้าปีนะครับหลังจากนั้น ก็ย้าย ไปปฏิบัติงานสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านลาดชุมพล ก็เป็นระยะเวลาหลายสิบปีพอสมควรนะครับ ก็ ด้วยเจตนาหรือความมุ่งหวังของผมเองก็คือ อยากจะหาความก้าวหน้าในชีวิตราชการนะครับหรือ พยายามเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะครับไปในจุดที่เราคิดว่าจะ เหมาะสม และก็ดี กว่าเดิมนะครับ ไปอยู่ที่นั่นได้นานพอสมควรนะครับก็หลายสิบปีนะครับ ก็ได้ย้ายกลับมาอยู่ที่ โรงเรียนบ้านลาดไทรงามอีกครั้งนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับตอนนั้นก็ ประมาณห้าปีเลยมาแล้วล่ะนะครับ มารอบหลังนะครับมารอบหลังรอบสองนี่นะครับมา พบเพื่อนครูนะครับพบเพื่อนครูที่โรงเรียนบ้านลาดไทรงามนั้น มีแต่ คนหนุ่มสาวมีความสามารถมากมายนะครับปัจจุบันปีการศึกษาสุดท้ายนะครับผมทำการสอนอยู่ชั้น ประถมศึกษาปีที่หกนะครับ รับผิดชอบนะครับในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ก็ เต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถนะครับ ในฐานะที่เป็นครูรุ่นเก่านะครับอายุราชการสามสิบเก้าปีนะครับแปดเดือนยี่สิบห้าวันนะครับอยากจะฝากน้องๆไว้นะครับให้ รักนะครับลูกศิษย์เราเนี่ยเหมือนลูกนะครับเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับดูแลเอาใจใส่นะครับ ช่วยให้เขา เดินไปสู่เป้าหมายของชีวิตให้ได้นะครับ อยากให้เขาเป็นคนดีของสังคมต่อไปนะครับในอนาคตนะครับก็ฝากฝากน้องๆนะครับครูรุ่นหลังๆนะครับฝากดูแลนะครับนักเรียนลูกๆหลานๆเราต่อไปนะครับ ในสุดท้ายนี้นะครับ ผมเองนะครับในฐานะที่เป็นครูเก่าคนหนึ่งนะครับก็อยากจะเห็นนะครับอำเภอภักดีชุมพลของเรานะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของเรานะครับมีความรู้นะครับ มีความเจริญก้าวหน้านะครับในการดำเนินชีวิตในสังคมและอยู่อย่างมีความสุข ต่อไปนะครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางลัคนาปาบ้าว ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านลาดไทรงาม ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ งานที่ภาคภูมิใจ ที่สุดนะคะ ก็คือได้สอนเด็กชายภัทรนันท์ต้นบุญ เด็กพิการทางร่างกาย ไปแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในงานมหกรรม ความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยี ของนักเรียนระดับชาติในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สายงานการสอน ได้ปฏิบัติหน้าที่ สอน เด็กนักเรียนอนุบาลสองในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในปีนี้ เด็กอนุบาลสองมีจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ การสอนเด็กอนุบาลนะคะ คุณครูก็จะใช้วิธีการอบรม เลี้ยงดู ให้ความรู้ และก็คู่คุณธรรม คุณครูคิดว่าลูกศิษย์ของคุณครูทุกคน เมื่อโตขึ้น ขอให้เขาเป็นคนดีของสังคม ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกับทุกคนได้อย่างมีความสุขค่ะ สิ่งที่ภาคภูมิใจในชีวิตเกษียณอายุราชการของความเป็นครูนะคะ ที่สุดของความภาคภูมิใจก็คือ การได้เป็นครู มีลูกศิษย์มากมายหลายรุ่น มีความปลื้มใจมากเมื่อเห็นลูกศิษย์ได้ดี มีความก้าวหน้าในชีวิต และได้ปฏิบัติหน้าที่จนถึงวันสุดท้ายของการรับราชการ คืออายุครบ หกสิบ ปี ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนและเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ที่มีความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดี มีมิตรไมตรีต่อกัน ยืนเคียงข้างกันอย่างจริงใจ เสมอมาเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
รูป เธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา